พี่น้องวันนี้เรามาหาหน่อไม้ค่ะ วันนี้นาหน่อไม้เขาก็หาหน่อไม้แล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะปอกแบบ หน่อไม้คากอค่ะ เราเห็นเขาทำเราก็จะทำบ้างค่ะ <laughs> นี่ โอ้
มีความบดแดงแบบนี้เนาะ
คือบ่ได้อันโจ๊ะๆเลยคือเขาเนาะ คือเขาอยู่เทิงภูเนาะ
เขาอยู่ที่มันห่างกันเนาะเขาบ่เป็นกอ
เออ นี่ค่ะ มาปอกหน่อไม้คากอ นี่ค่ะอย่างงามค่ะพี่น้อง หน่อไม้คากอ ของเราเอา กระตามาด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวทางนี้เราก็มี นี่เราก็มี ใส่ซุ่มไหน เออนั่นแหละ สันก็เอาเลย
ไปเฮ็ดหยังสัน
ก็จะว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือเก่าหั่นบ่
มันได้น้อย
บ่ก็หาตาใหญ่ๆก็ปล่อยสันว่าจักหน่อยจังลงมาเอา
มันได้น้อย
จักหน่อยจังมาเอา
เห็นบ่มันได้แค่นี้นะ
เพราะว่าช่วงนี้กินบ่ได้แล้วหน่อไม้ เพิ่งเงินค่อยไปนะเขาเป็น ไปบ่ทันเขาเจ้า
เออ
แต่ว่าค่อยไปได้ยาอยู่ยาแก้ท้องอืด
เออ
เขาเจ้าแจกยานำ
เออได้คืนไปเอาบ่ล่ะ
จักแล้วบ่ได้ไปทางนั้นเขาไปทางเฮียนยายเหลิงเขาไปเบิ่งแมวโอ้เงินไปให้ค่านั่นไปให้เรา เออก็เลย เขาบ่รู้ที่ตำแหน่งยายเหลิงเลยบอกข่อยเขาเลยไปเขาจะเลยบ่ทันเขาเจ้าเศร้าหน้า
ตอนที่จะเข้านา
อันนี้ไม่มีค่ะ
ที่คือเมื่อน่ะสิไปเด้เนาะ
เออไปเอายา
เอายาไปให้เจ้าเบิ่งแล้ว
ตรวจความดัน ยาตรวจความดัน
เจ้าไปย่างขามน้ำได้เดี๋ยว
ใส่แล้วคือว่ามีหนอ
ไม่ว่ามันบ่ได้ขึ้น
ทางในภูเขาก็จะคือสั้นสับหลาบหน่อใหม่
อันนี้มันอันแต่ว่าก่อมันบ่ได้กินแล้วนะยาย
อืม
มันมีแต่แต่หากไข่อันนี้
อืม
มันสิลงมาบ่ค่อยบ่
ลงไปไหนแล้ว ตอนนี้เราจะข้ามคลองนะคะ นี่ค่ะพี่น้องข้ามคลอง
คลองนะคะ
นะคะ
เอาแค่ข้ามคลองนะคะอย่าโดดคลองให้เขาเจ้าเบิ่ง
นี่ค่ะน้องปลาแต่ก่อนที่เราเคย มาถ่ายการ หาปลาค่ะ ตอนนี้น้ำก็ท่วมค่ะ ตอนนี้ก็จะข้ามคลอง ข้ามคลอง ข้ามคลองแน่ๆ เออหุ้ยผ่าน ผ่านผ่าน มาก็มามาดำก็มาด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ
ปกติเห็ดปวกออกดีเด้อ
อุ้ย
ไปบ่จะว่าเป็นเห็ดออกบ่
อุ้ย แมนปลาก็เป็นแต่ผ้าสิดเบ็ดแต่ว่า ใส่เบ็ดไหมสมัยนั้น
เออบ่ออก
นี่
นอกกระจะเกิด
หน่อไม้ หน่อไม้คือหายากแท้นอนี่เนาะ
หน่อไม้ทำไมไม่เกิด
เออ เออแปลกเนาะ ดูค่ะ น้ำท่วม ต่างจากวันนั้นมากนะคะ นี่ค่ะ น้ำท่วม น้ำท่วมแอ่ง เราก็มาหาหน่อไม้ค่ะ นี่
มีปลาเนาะ บอดเลย
แม่นนะ มีปลา
แต่มันตึกสะดุ้งปลาน้อย
คันแม่นสมัยนั้นก็มาแล้ว เออ ไม่มีเลย ไม่มี
มันมีห้อยคนลงบ่
แม่น
มันเขาจะมาลักใส่ปลา ปลาเขา
เราก็เดินหาไปเรื่อยๆ ค่ะ หน่อไม้ยังจะมาอึดแท้ยามนี่แหม เออ
ของเขาหลายแล้วเจ้าของก็บ่มี
ของเขาเทิงเขา เขาคือย่างไปตัดเอา ตัดเอา ตัดเอา เออย่างไปตัดเอา ตัดเอา ตัดเอา ของเรานี่มาเจอจอมปลวกค่ะ <laughs> จอมปลวก เออ มาไม่เจอเจอจอมปลวกมา
ก็หลายหลาย แต่ทำไมไม่มีปลวก
นี่ เออ นี่ ปลวกก็หลายหลาย ทำไมไม่มีหวย เออ หวย เออ นี่ค่ะ โดนๆ นานๆ จะมาเจอ อุ้ย งามแท้ ค่ะ หน่อไม้อย่างงามเลย
หน่อบง
ฮะ
หน่อบง
หน่อบง ว่าแม่นอันละลายอันที่ข่อยซื้อมาหั่นบ่
จักแล้ว
มันละลายจังซี่ล่ะ เขาว่ามันงาม
ได้สิ
เออ
แข็ง มันสิบ่อ่อนคือคนหน่อเหลือง
นี่ค่ะ เยอะอยู่ด้วยค่ะ มาดูดิ นี่ก็ปลวก
จ้ะ เขาเฮ็ดจังซี่ตัว
เขาเฮ็ดนั่นติ ทางดอย ทางจีนเขาเฮ็ดจังซี่ละ ทางดอยเขาก็ไปจังซี่ละ
เขาเฮ็ดจังซี่ตัว
เขาคือฟันคาก่อ เดี๋ยวคือบ่ฟันคาก่อ
นี่มันอยู่ใน
จะลืมสูตรป่ะ โอ้ ป้าดพุ่นนะ ทางพุ่นก็หลายอยู่
จักหน้อยมันเป็นซาเด้อ หน่อไม้อยู่แถวเนี่ย เพราะมันบ่ค่อยมีดิน มันมีแต่ฮาก มันก็เลยบ่ค่อยเป็น
เออ ป้าด ปลาซิวน่าจะหลาย
แม่น
ปอนยุ่มยับยุ่มยับอยู่ นี่ ปลาซิวน่าจะเยอะ หน่อไม้ก็มีตรงนู้นน่ะ นะ ปลาซิว น้ำท่วมค่ะพี่น้อง น้ำท่วมบ้านเรา นะ
สายายเหลืองก็สิขึ้นคักเนาะ
อิหยัง
น้ำแล้ว
น้ำขึ้นไปเบิ่งอยู่มื้อนี้
ยังเห็นบ่ยอดผักบุ้ง
ยังอยู่นั่นละ เอาตัวนี้บ่เอาบ่ มันสั่นโพดบ่
สั่นโพด มันบ่เอา
นี่ค่ะ จะทำแบบมืออาชีพค่ะพี่น้อง นี่ ถ้าเฮาแล้วเนาะ เอาไปเบิดเนาะ เขาละปอกเอา
เฮาโง่
เอาไป
เนี่ยแล้วก็ไปแบก
เออ
หาหม่องถิ่ม
ไปหาหม่องถิ่มบัดนี้
เออ